สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford นะคะ วันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมนะคะกระบะ Ford Ranger นะคะ จะเป็น Next Gen Ranger รุ่น XLT สีเทาดำตรงนี้เลยนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 934,000 บาทสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ 2.0 ลิตร 170 แรงม้า แรงบิดนะคะ สูงสุดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะสำหรับในรุ่น XLT นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับระบบควบคุม เสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็ระบบช่วยลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้พาชมรอบๆคันกันนะคะ ของเจ้าคันนี้ว่าหล่อขนาดไหน แต่ว่านัตตี้ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าคันนี้ได้ทำการนะคะ เปลี่ยนล้อให้กับลูกค้าเป็นขนาด 20 นิ้วเลยค่ะ มาดูในส่วนของทางด้านหน้านะคะ ทางด้านหน้า ตัวกระจังทางด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็ตัวคาดกลางของ Ford ตรงนี้เลยก็จะเป็นโครเมียม ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของรุ่น XLT อยู่แล้วลูกค้าสังเกตสัญลักษณ์ง่ายๆ ของแต่ละรุ่นจาก ข้างหน้าได้เลยนะคะ ตัวนี้โครเมียมก็เป็นในรุ่น XLT มาพร้อมกับนะคะไฟหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่เป็นไฟ LED สีขาวแล้วด้วยนะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะก็ มีมาให้ด้วยเลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ตอนกลางคืน Daytime Running Light ก็ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะลดเหตุเราได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของไฟตัดหมอกรุ่น XLT นะคะ ก็พิเศษเลยตัวนี้นะคะ จะช่วยนะคะเปิดไฟให้กับลูกค้าขณะที่ลูกค้าหมุนวงเลี้ยว อย่างเช่นลูกค้าเข้าซอยแคบๆหรือมืดๆเลี้ยวขวานะคะ ไฟตัดหมอกฝั่งขวา ก็จะเปิดไฟให้ด้วยทำให้ลูกค้าเห็นทางสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างของตัวรถกัน ตัวนี้นะคะนัตตี้ติดตั้งเพิ่มให้เป็นคิ้วล้อหมุดขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวชิ้นงานจะมาเป็นสีดำด้านเลย หรือลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นสีดำเงานะคะ ก็แจ้งได้เลย ตัวนี้นะคะใส่ก็รับกันกับแม็กทางด้านล่างเลยนะคะนัตตี้เปลี่ยนแม็กยางให้กับลูกค้าตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 20 ออฟเซ็ตนะคะ จะลบอยู่ที่ 20 มาพร้อมกับยางนะคะของ Road X ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R 20 ซึ่งแม็กลบ 20 ตัวนี้นะคะ ใส่กับตัวยาง Road X แล้วก็ยกสูงให้ 2 นิ้วตัวนี้หมุนวงเลี้ยวนะคะ ไม่ติดแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวช่วงล่างปีกนกโช้คจะเป็นเดิมๆเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากจะเซ็ตช่วงล่างใหม่ เปลี่ยนปีกนกใหม่ เปลี่ยนโช้คใหม่ แจ้งนัตตี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเช็คราคาให้ในส่วนของตัวที่ลูกค้าอยากได้ค่ะ แก้มข้างนะคะก็จะเป็นในส่วนของตกแต่งไบเทอร์โบมานะคะแล้วก็เป็นช่องช่วยระบายความร้อนจากทางด้านของห้องเครื่องด้วยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะพร้อมระบบปรับและพับไฟฟ้าด้วยค่ะสำหรับรุ่น XLT นะคะในส่วนของรุ่น XLT นะคะถ้าเป็นโฉม 2021 นะคะจะเป็นกุญแจรีโมทธรรมดานะคะเป็นกุญแจไขเนาะสตาร์ทตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless มาให้แล้วนะคะแล้วก็จะมาพร้อมกับระบบ push start มาให้ด้วยเลยค่ะเดี๋ยวตี้พาชมทางด้านในนะคะ ถ้ารถล็อกอยู่ลูกค้าพกกุญแจติดตัวเปิดประตูง่ายๆเลยค่ะมาดูในส่วนของทางด้านในนะคะหน้าปัดแสดงผลนะคะขนาด 8 นิ้วจะมาพร้อมกับตัวรถหล่อๆแบบนี้โชว์ให้เราได้เห็นเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดแสดงผลเกี่ยวกับการใช้งานของตัวรถนั่นเองสถานะของตัวรถนั่นเองพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะคะปุ่ม Push Start นะคะอยู่ฝั่งขวามือค่ะเห็นได้อย่างเด่นชัดใช้งานง่ายสบายค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าออโต้นะคะพร้อมปุ่มปรับระดับไฟมาให้ด้วยเลย หน้าจอนะคะตรงกลางเลยเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วมาพร้อมกับระบบ sync สีนะคะแล้วก็พิเศษเลยเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยเลยนะคะแอร์แยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะปรับได้ที่หน้าจอได้เลย ในส่วนของทางด้านล่างนะคะจะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบ wireless มาให้เลยนะคะตัวนี้ ลูกค้าต้องสตาร์ทรถก่อนนะคะไฟถึงจะเข้าโทรศัพท์ค่ะแล้วก็มีช่องเสียบนะคะทางด้านหลังของกระจกมองหลังมาให้ด้วยตัวนั้นจะเป็นช่องเสียบ USB ไว้ให้สำหรับลูกค้าติดตั้งในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ Airbag มีมาให้ทั้งหมดนะคะ6ลูกสำหรับรุ่น XLT ค่ะ ก็จะมาเป็นแบบประมาณนี้เลยเกียร์ออโต้นะไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังกันค่ะ เปิดมาว้าวเลยค่ะมีในส่วนของแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะไม่ต้องกลัวแล้วนะคะว่าทางด้านหลังห้องโดยสารนะคะจะร้อน สำหรับคันนี้นะคะฟิล์มนัตตี้ติดตั้งให้นะคะเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ มองจากทางด้านในจะใสและเคลียร์มากมือเปิดแบบใหม่ค่ะใช้งานง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูในส่วนของช่วงล่างด้านท้ายกันนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของตัวโช้ค Next Gen Ranger ทุกตัวนะคะโช้คจะย้ายออกมาอยู่ทางด้านนอกของแชสซีของตัวรถแล้วนะคะทำให้สมรรถนะการขับขี่ของเรานะคะดีเยี่ยมและนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูในส่วนของตัว บันไดข้าง กระบะนะคะตัวนี้ก็ช่วยนะคะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าบางทีลูกค้าอยากจัดเก็บสัมภาระทางด้านข้างของตัวรถก็สามารถใช้งานเขาได้เลยนะคะรับน้ำหนักได้ดีด้วยแล้วก็วัสดุของเขาเป็นวัสดุกันลื่นด้วยนะคะก็ลูกค้าเก็บของจัดเก็บของได้เลย ขอบในส่วนของตัวขอบกระบะนะคะ ก็จะเป็นตัวกันรอยมาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็จุดยึดในส่วนของตัวติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมของ Ford นะคะจะเช่นจะเป็นพวก sport bar roll bar อะไรพวกนี้ค่ะ มีมาให้พร้อมเลย ฝาปิดกระบะท้ายดีไซน์ใหม่เรียกได้ว่าสวยแล้วหรูหราเลยนะคะ ตัวนี้ Ranger นะคะ ปั๊มลงไปกับ body ของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องถอยหลังหรือกล้องมองหลังมาให้ด้วยขณะที่ลูกค้าถอยจอดนะคะ กล้องตัวนี้ก็จะไปขึ้นที่หน้าจอของตัวรถค่ะ มือเปิดแบบใหม่นะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอย แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ย้ายจากทางด้านบน ทางบนนู้นเลยนะคะ มาอยู่ตรงนี้เพื่อที่ให้รถคันข้างหลังอะค่ะ เห็นรถเราได้อย่างชัดเจนขณะใช้รถตอนกลางคืนแล้วก็เหยียบเบรกนะคะ มาดูในส่วนของ กระบะกันนัตตี้ติดตั้งให้เป็นพื้นปูกระบะ liner เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ มีขนาดที่เล็กลงกว่ารุ่นเดิมทำให้ลูกค้าสามารถจัดเก็บสัมภาระได้เยอะขึ้น หรือว่าสามารถใส่ไม้ลังพาเลทเข้าไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชม ทางด้านใน ฝั่ง ผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ก็หรูหรามาแบบนี้เลยนะคะสำหรับในรุ่น XLT นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Next Gen Ranger ไม่ว่าจะเป็น XLT Wildtrak หรือ Everest นะคะ ทัก ไลน์หานัตตี้ได้เลยค่ะ หรือว่าโทรหานัตตี้ได้ที่เบอร์นะคะ 095-9522887 ค่ะนัตตี้ฝากอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ จะเป็น Page Facebook M&N นะคะ by นัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วย และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ จองรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100%แน่นอน เงินจองและเงินดาวน์นะคะ โอนเข้าบัญชีบริษัท Ford Auto Gallery ปทุมธานีโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1ถึง 6 ปีซ้อนที่สำคัญเลยค่ะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้วันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้านะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ